ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับผม KoZaaa TV เช่นเคยวันนี้ โอ้โห เนื่องจากห่างหายไปนาน แล้วก็ไม่ได้ทำคลิป ก็วันนี้เราจะมาทำรายการเกี่ยวกับห้ามขำกับอะไรก็ได้ มา ตอนนี้ตอนที่สองนะฮะ วันนี้ ไอตอนแรกเนื่องเนื่องจากว่าผมทำตั้งแต่แท็บเล็ตแล้ว แต่ว่าวันนี้มาลองโทรศัพท์มั่ง มา โอเค มาเริ่มกันเลย อันนี้ไม่ใช่เลย อันนี้คอมหายชัดๆ อะไรวะ <laughs> คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ มันตัวปิวเลย <laughs> ตัวปิวเลยครับ เครื่องบินมา อะไรวะ อ๋อ อันนี้แอบถ่าย อันนี้แอบถ่ายครับคุณผู้ชมครับ อันนี้แอบถ่ายครับ ใครไม่รู้ตัว <laughs> รู้ตัว <laughs> รู้ตัวด้วยคุณผู้ชม มาดูต่อ โอ้นี่อันตรายฮะ อย่าเล่นเลย ผมกลัว อุ้ย โอ้โห นี่เจ็บหนัก อือหือ อันนี้ผมรู้แล้ว เครื่องบินเหตุการณ์เกือบล่ม อืม อันนี้จักรยานล้ม อือหือ เจ็บหนักแน่นอน อันนี้หนีอะไรวะ <laughs> หนีเสือดาวนี่เอง ให้ซูมดูดีๆ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ มาต่อ อะไรอ่ะ <laughs> มันจะต่อยหัว โอ้ นี่ไม่ขำครับ มันร่วง โอ้ นี่ชัดเลยร่วงน้ำ โอ้ เกือบตายครับ ไอ้นี่แย่งซีน <laughs> นก นกถึงกับงง โอ้โห อันนี้หมางับแขน โอ้ นี่บาดเจ็บนะฮะ อย่าดูนะครับช่วงนี้ โอ้โยนหมาเข้าไมโครเวฟ โอ้โห ชัดเลย อันนี้สิงโตครับ อันนี้สิงโตครับคุณผู้ชม อันนี้ฉากนี้เขาตัดครับ โอ้โห สุดยอด ถึงกี่นาทีแล้ววะ โอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ล่วงบันได <laughs> ไม่ขำฮะ <laughs> หมาหงายท้อง อ๋อ น้องๆทำอะไรกันอยู่เนี่ย
Pinche vato, güey, ya nada, güey, pinche vato, ya, güey. Ya, güey, por favor, idiota.
เอาเอาล่วง <laughs> ล่วง ล่วง อะไรอ่ะ ระเบิดเหรอ <laughs> ระเบิดจริงด้วย โอ้ นี่อันตรายครับ รถชน รถบรรทุกเนี่ยแหละ อือหือ อันนี้ของเล่นล่ม อันนี้อะไรวะ <laughs> โอ้โห เตะคนปิว อันนี้ <laughs> อันนี้ชัดเลย อันนี้ตีลังกาแล้วหัวมันทิ่ม มาลองดู
I want to believe you, Francis.
ไอซีรีส์นี้เหมือนผมเคยดูแล้วนี่หว่า เป็นแค่ความฝัน อือฮึ มันไม่เจ็บจริงหรอก นี่อะไรวะ โอ้โห ขณะดื่มน้ำขนาดนี้ก็ยังสะดุดอีก เครื่องตัดหญ้าลอย อันนี้ไม่ขำ เด็กน้อย เด็กน้อย <laughs> บ้าพลัง แหม คิดอะไร
Oh shit, nigga.
โอ้ โอ้โห ทิ้งของเรี่ยราดนะครับ อะไรเหรอ โอ้โห คุณสควิตโต้แดบเลย หมากัดไลเซเบอร์ <laughs> อันนี้อะไรวะ เอาลากคนไปด้วย โอ้ย งานเข้าเหอะ หาย
Charade getting on the top floor in the high rent district. Here he goes, crossing himself.
อันนี้ไม่โดนครับ ผมดูแล้วฉากเต็มอะ ดูดิ น้องทำอะไร <laughs> จะหล่นใส่หัวไม่รู้ตัว อุ้ย อันนี้ระเบิดนะครับ ใครจะไปทำตามนะ
También de su condición hormonal, de todo su sistema hormonal, que cambia y varía de humedad.
ครับ
Mi Pauli, vete, no.
<laughs> สิงโตลากคน ลากเด็ก <laughs> สิงโตลากเด็ก อันนี้มาดูต่อ อันนี้จากเกม จี ที เอ หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ผมเคยเล่นอยู่ โอ้โห จอประชาชนยังไม่รู้ตัว เอาละกันพอขอพอแค่นี้กันก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย